วิธีอาบน้ำเกลือไล่สิ่งไม่ดีพร้อมขั้นตอนแบบโบราณ มีวิธีทำอย่างไรบ้าง ขั้นตอนแรกให้นำเกลือมาประมาณ 1 กำมือ ผสมกับน้ำในขันใบใหญ่ หรือกะละมัง แล้วตั้งใจสวดมนต์ดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นให้บอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด และที่อยู่อาศัย จากนั้นกล่าวว่า บัดนี้ข้าพเจ้าจะทำการอาบน้ำเกลือ ขอให้พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ช่วยนำพาล้างสิ่งไม่ดีออกไปจากตัวข้าพเจ้าทั้งหมด บาปใดที่ข้าพเจ้าเคยทำ กรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยก่อ ขอให้เปิดทางให้กับข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้ามี แผ่ไปให้ไพศาล ขอให้ยกเลิกจองเวรต่อกัน ขอให้ยกเลิกคำสาปแช่ง คำสาบานทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หลังจากนี้ขอให้ข้าพเจ้าพบเจอแต่สิ่งที่ดีในชีวิต ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่มีน้ำตา จะทำสิ่งอันใดก็ประสบผลสำเร็จในทุกๆ ด้านด้วยเทอญ สาธุ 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 เมื่อสวดเสร็จแล้ว ให้กลั้นหายใจแล้วนำน้ำเกลือมาราดให้ทั่วตัว ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ทิ้งเอาไว้ 2-5 นาที จะอาบกลางแจ้งหรือในห้องน้ำก็ได้ แล้วหลังจากนั้นสามารถอาบน้ำได้ตามปกติ